สวัสดีครับครูเอนดี้นะครับโอเควันนี้เราจะมาพบกันอ่ะที่ topic ที่ สิบเก้า นะครับบทนี้สำคัญมากนะครับ เราจะเรียนโครงสร้างประโยชน์ ที่มีคำว่า被นะครับอ่ะโอเค ไวยากรณ์อ่ะเราจะอ่านให้ก่อนนะ胳膊被撞伤了胳膊被撞伤了แขนถูกชนบาดเจ็บนะครับ被อ่ะหมายถึงว่าตอนหรือว่าถูกอ่ะภาษาไทยมีคำนี้นะครับโอเคทีนี้เราเปรียบเราเปรียบเทียบสามประโยชน์ให้ดูอ่ะ ประโยชน์ธรรมดาอ่ะปกติเป็นอย่างนี้ครับประธาน กิริยากรรมอ่ะอันนี้คือ ประโยชน์ที่ normal นะครับอย่างเช่น老师ประธาน吃苹果อ่ะ老师กินแอปเปิ้ลอ่ะจะเป็นโครงสร้างนี้นะครับประธานกิริยากรรม อืมถ้าเราใส่เข้าไปโครงสร้างที่เราเคยเรียนมาก่อนอ่ะโครงสร้างประโยชน์ป่าอ่ะจะพูดอย่างนี้นะครับ老师把苹果啊吃了啊老师把苹果吃了อืมส่วนวันนี้อ่ะเราจะเรียนอ่ะโครงสร้างประโยชน์被อ่ะถูกกระทำนะครับอืมประโยชน์เมื่อกี้เราก็สามารถพูดเป็นอย่างนี้ได้นะครับ苹果อ่ะ被老师吃了แอปเปิลถูก老师กินไปอ่ะเราจะพูดกรรมก่อนแล้วก็ใช้被แล้วก็ใช้ประธาน แล้วก็อ่ะค่อยใช้กริยาอ่ะอันนี้คือไวยากรณ์หลักของวันนี้นะครับอ่ะโอเคอ่ะเรามาดู คำศัพท์เหมือนกันอ่ะ โอเคอ่ะเต่าไหม เต่าไหมอันนี้คือไม่โชคดีอ่ะซวยนะครับคำไทยคือซวยอ่ะก็ภาษาจีนคำนี้แหละเต่าไหมอ่ะ เวลาเราเจอสิ่งที่ไม่ค่อยดีอ่ะเต่าไหม今天很倒霉อ่ะวันนี้อ่ะไม่โชคดีจริงๆเลยอ่ะโชคร้ายจริงๆเลยอ่ะ被อ่ะ被อ่ะคำสำคัญของวันนี้อ่ะถูกอ่ะแล้วว่าตอนอ่ะ苹果被老师吃了อืม อ่ะ香蕉被妈妈吃了อ่ะกล้วยถูกคุณแม่กินไปอ่ะแอปเปิ้ลถูก老师กินไปอ่ะ ถูกกระทำอ่ะใช้คำว่า被นะครับอืมโอเคคำที่สามอ่ะ อืม คำที่สามคือจ้วงอ่ะ จ้วงอ่ะกิริยาคำนี้คือชนอ่ะอย่างเช่นจ้วงเชื่ออ่ะรถชนอ่ะชนรถก็ได้รถชนก็ได้จ้วงเหรินอ่ะชนคนอ่ะบางทีเราคนจีนเขาเตือนเตือนเร็วนะครับเราสำหรับถูกชนหลายๆครั้งอ่ะจ้วงเหรินอ่ะชนคนอ่ะ ถ้าถูกชนอ่ะ被撞อ่ะก็ต้องใช้ไวยากรณ์ถูกกระทำนะครับ我被撞了อ่ะฉันถูกชนละอ่ะฉันถูกชนละ ไอ้ยาอ่ะคำนี้คือคำอุทานนะคำอุทานอ่าแสดงว่าตกใจอ่ะคำนี้ง่ายๆอ่ะ ก็เข้าใจได้ง่ายๆอ่ะไอ้ยา ทุกประเทศเหมือนกันอ่ะ คำต่อไปอ่ะ เกือปว เกือปวเกือปวมันง่ายแล้วครับนี่คือเกือปวแขนอ่ะ อ่ะ老师有两个胳膊啊ทุกคนก็มี两个胳膊โอเค胳膊被撞伤了อ่ะหัวข้อของเราคือ胳膊被撞伤了แขนถูกชนอ่ะถูกถูกอะไรชนอ่ะเราจะไม่รู้อ่ะ แต่ว่ารู้ว่าถูกชนแล้วครับ伤伤อ่ะ伤คือเจ็บอ่ะบาดเจ็บอ่ะ撞伤了ถูกชนบาดเจ็บแล้วครับ受伤了อ่ะ มือมีบาดเจ็บมีแผลแล้วนะครับ脚伤了อ่ะ จะตอนที่เท้าอ่ะ เท้าบาดเจ็บนะครับ ขวา ขวาขวาคือกลิดอืมเป็นเกลี้ยอย่างนี้กลิด กลิดนะ ขวาช้างละ ถ้าเราเมอตอนมิดอืมกลิดขาดเรียกว่าขวาช้างละ ขวาช้างละ คำนี้พวกอ่ะ พวกอ่ะพวกก็แตกอ่ะ ถ้าเป็นเสื้อผ้าอ่ะเขาช้างไม่ได้อยู่แล้วครับเราพูดว่าขวาพวกละอ่ะกลิดขาดแล้วครับแปลว่าขาด เราว่าแตกอ่ะ手划伤了อ่ะกลิดบาดเจ็บ衣服划破了划破了โอเค糟糕อ่ะ糟糕อ่ะแย่แล้วแย่แล้วภาษาไทยคำว่าแย่แล้วภาษาจีนพูดว่า糟糕อ่ะ ไม่ดีแล้วอ่ะมีสิ่งที่ไม่ดีแล้วอืม โอเค คำที่สิบอ่ะเพิ่ง เพิ่งอ่ะ เพิ่งก็คือชนอ่ะชนแบบเบาๆอ่ะถ้าชนหนักๆอ่ะต้องใช้จ้วงอ่ะจ้วงเชื้ออ่ะถ้าเพิ่งอ่ะชนนิดนึงอ่ะชนนิดนึงอ่ะไม่เป็นไรอ่ะ 过过อ่ะ过คำนี้เราเคยเรียนมีความหมายว่าเคยอ่ะแต่ว่าที่นี่คือกิริยานะครับแปลว่าข้ามอ่ะ อย่างเช่นคู่กับคำนี้过马路อ่ะคำที่เราใช้บ่อยที่สุด过马路ข้ามถนนครับ หมาลู่คือถนนอ่ะ ลู่คือถนนหมาคือม้า ถนนม้าเมื่อก่อนไม่มีรถยนต์ใช่ไหมครับมีรถม้าเลยเขาสร้างชื่อว่าหมาลู่ก็คือถนนแหละ 过马路อ่ะ ข้ามถนน 突然突然อ่ะอย่างกระทันหันอ่ะทันใดนั้นอ่ะ อ่ะอย่างกระทันหัน突然อย่างเช่น突然下雨了เฮ้ยฝนตกแล้วเนี่ยอ่ะไม่ได้คาดคิดเลยครับ突然อ่ะ妈妈回家了เฮ้ยแม่กลับบ้านแล้วอ่ะอย่างไม่ได้คาดคิดอ่ะ 冲อ่ะ ชงคือวิ่งเร็วๆอ่ะพุ่งก็ได้อ่ะวิ่งเร็วๆอย่างเช่นสู้อ่ะเชอชง过来了ชง过来了แสดงว่าอ๋อเราจะเห็นภาพว่าว่ารถคันนี้เขาวิ่งเข้าเข้าใกล้เราอย่าง เร็วมากๆอ่ะเร็วมากๆชงก็คือวิ่งเร็วๆอ่ะ อ่านอ่านคือกดครับ ปกติอ่านอะไรครับเราจะอ่านคำนี้อ่ะอ่านหลิงอ่ะ อ่านหลิงกดกลิ่นอ่ะอย่างเช่นเราขี่จักรยานอ่ะต้องอ่านหลินเด้งเด้งเด้งอ่ะให้คันข้างหน้าเร็วๆหน่อยหรือว่าอ่ารีบเร่งหน่อยอ่ะอ่านหลิง กดกลิ่นอ่ะโอเคนี่คือคำศัพท์ประกอบ ใน topic นี้นะครับ ทีนี้เรามาดูอ่ะบทเรียนเขาเล่าเรื่องอะไรครับ อืม เล่าเรื่องนี้อ่ะน่าจะเกี่ยวกับรถชนอ่ะหรือว่ายังไงอ่ะ เรามาดูหลินมู่อ่ะหลินมู่อ่ะ กับถงชื่อ เพื่อนร่วมงานของเขาอ่ะหลินมู่กับถงชื่อเขาคุยกันเรื่องอะไรครับถงชื่อถามหลินมู่ว่าเฮ้ย หลินมู่你怎么了หลินมู่你怎么了หลินมู่คุณเกิดอะไรขึ้นหรออืม หลินมู่บอกว่า今天真倒霉อ่ะ วันนี้สวยจริงๆอ่ะ今天真倒霉我被车撞了อ่ะฉันถูกรถชนแล้วอ่ะ คือไม่โชคดีจริงๆอ่ะถูกรถชนอ่ะ อ้าว同事ตกใจเลย哎呀你的胳膊被撞伤了อ่ะ แขนของคุณอ่ะถูกรถชน บาดเจ็บแล้วครับมีแผลด้วยเลย衣服อ่ะ也被划破了เสื้อผ้าก็ตอนกรีดขาดแล้วครับ หลินมู่บอกว่า最糟糕的是อ่ะสิ่งที่แย่ที่สุดก็คือ眼镜也被碰坏了แว่นตาอ่ะก็ถูกเฮ้ยชนแตกแล้วครับ碰坏了ชนเสียละ อืม同事เขาถามต่อ是什么车撞的อ่าเป็นรถอะไรชนเหรอทำไมร้ายแรงแบบนี้อ่ะ ลิมมูบอกว่า自行车โอ้จักรยานเป็นจักรยาน自行车是怎么撞的อ่าเขาชนยังไงอ่ะ自行车是怎么撞的ลิมูบอกว่า我过马路的时候อ่ะ เวลาที่ฉันข้ามถนนน่ะ那辆车突然冲过来จักรยานคันนั้น เขาวิ่งเร็วๆอย่างกระทันหัน把我撞了ชนฉันล้มอ่ะ 同事เขามีคำถามนะครับ骑车的人啊不会按铃吗คนที่ขี่จักรยานอ่ะเขากดกริ่งไม่เป็นเหรอครับทำไมเขาไม่แจ้งเราให้เราหลีบหลบหน่อยหลินมู่บอกว่า我也这么问他ฉันก็ถามเขาแบบนี้แหละ我也这么问他แต่ว่า他说อ่าอ่า真对不起เขาบอกว่าขอโทษจริงๆนะครับอ่าขอโทษจริงๆ我会按铃อ่า我会按铃ฉันกดกริ่งเป็น但是อ่า但是แต่ว่า不太会骑车อ่าแต่ว่าขี่จักรยานไม่ค่อยเป็นอ่าคุณผู้หญิงคนนี้ก็ตลกนะครับเขากดกริ่งเป็นอ่าแต่ว่าขี่จักรยานไม่ค่อยเป็นอ่าสุดท้ายก็ชนหลินมู่อ่ะ จะได้หลินมู่วันนี้ก็ซวยนิดนึงอ่ะอันนี้คือบทเรียนบทนี้นะครับแล้วก็ในคลิปนี้อีกต่อไปจะมีบทเรียนเพิ่มมาให้นักเรียนด้วยนักเรียนสามารถทบทวนผ่านบทเรียนอีกทีหนึ่งนะครับ
Lesson thirty-seven.
第三十七课，胳膊被撞伤了。听录音，然后回答问题。林木怎么了？
What's the matter with Lin Mu? Listen to the recording and then answer the question.
林木，你怎么了？
今天真倒霉，我被车撞了。
哎呀，你的胳膊被撞伤了，衣服也被划破了。
最糟糕的是，眼镜也被碰坏了。
是什么车撞的？
自行车。
是怎么撞的？
我过马路的时候，那辆车突然冲过来，把我撞了。
骑车的人不会按铃吗？
我也这么问他，他说：“真对不起，我会按铃，但是不太会骑车。”